ชัดเซิร์ฟครับ โอ้ได้ครับเอาศิลาแก้ อาแก้ โอ้ ได้ครับผม
ง่าย เอาสิล่ะ
โอ้ ได้ครับผม
ง่าย เอาสิล่ะ
อาศิลาว่าไง อาศิลาว่าไง
สามขวดโอเค
โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับวันนี้ สามสาม รับเหลี่ยมให้นะครับกับทาง ตะกร้ออินดี้ครับแล้วก็ทีมทีม
เอาแต่สามสามโอเค
จาก มีนานะนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก
ของเรา
subscribe ทางพรชัยตะกร้ออินดี้ด้วยนะครับผม
โอเค
โอเค
อ่ะกรรมการ เดี๋ยวทางนี้ดูเส้นให้นะ ทางนี้ดูเส้นให้
อ่าแต้มล็อกนะครับ สิบสองแต้มเนาะ ครับผมโอเคสิบสองแต้มครับแต้มล็อกครับผม อืมเอาศิลาเปิดได้ ตั้มลง อ่าอ่าเสียแล้วครับ อ่าศูนย์ศูนย์อยู่ครับผม
เอาชัวร์ก่อนเถียง
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ อ๋อออกเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะศูนย์ศูนย์ โอ้เปิดได้ครับ โอ้เสีย
โอ้ยผมเตะมาแล้วไม่ใช่ไปเตะ
ศูนย์ศูนย์
แหมน้ำหนักเจ้าจะไปแบกเปียกแม่
อ่ะสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่มือครับ <laughs> แบกน้ำยากเยอะใช่ไหมครับ โอ้เปิดดีครับผม อืม อ่าสกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับผม อืม อ่ะ หนึ่งศูนย์ครับผม โอ้ อ่าสกอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับครับ
เอาไปแล้วเด้อตะกร้อเด้อเอาไปแล้วเด้อ
ครับครับครับศูนย์หนึ่งครับผม
แจ็คเรียบร้อยแล้วเนาะคาตะกร้อ
ครับได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนาเดี๋ยวมาให้ใหม่นะครับ
อืม
เตะใครจะเกี่ยวได้เว้ย
เดี๋ยวสิสั่งเกิบน้ำเด้อ
ได้ครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
สกอร์
ดูไว้เบอร์สี่ห้า
ครับครับ
หนึ่งหนึ่งครับผม
มีมีรองเท้ามือสองไหมล่ะ
ครับมือสอง
โอ้โห
มีแต่สภาพ
สกอร์ หนึ่งหนึ่งครับผม
ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าหนับหนุนแล้ว
โอ้เปิดอย่างดีครับ โอ้ ไปข้างหลังเลยฮะ
มีมือสองไหม
โอ้นันยามีคนใส่มือสองเลยเหรอ
<laughs>
นี่มาขายด้วย
อ่าสกอร์หนึ่งหนึ่งครับผม ชัด เปิดได้ตั้ม ตี เออ
อย่างนี้ใครจะไปเกี่ยวเลย
<laughs>
โอ้ยกระชมแล้ว
เอ อ
มึงตีมึงก็ตี
ตีตี
เออ
อ่ะหนึ่งหนึ่งครับ อืม
เล่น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 
อ้าว อี
ตี
อี
โอ้ย
อ่า
มัน
แกดีแกดี
แบบนี้มีสิทธิ์เสียไอ้นี่
อ่ะสกอร์สองต่อหนึ่งครับ โอ้
ฝั่งนี้ล็อกข้ามห้ามไม่ชาติเต็มรอบใช่ไหม
ครับเต็มรอบเพราะว่าผมไม่อยากพาไปโรงพยาบาลเลย
<laughs> หนึ่งสองครับสกอร์ ชัดตั้งได้ครับศิลาว่าไง อยู่
อาด
โอ้
อาด
โอ้
เตะมาใส่ตีนผมไม่เจอ
ฮะโอ
เตะมาใส่ตีน้
<laughs>
ว่าธรรมดาเลยเจ้าก็ได้จกจกขึ้นมาเลย
เตะมาใส่ตีนเฉย ผมก็หลับตาแล้วหลับตา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สองเท่าครับเกี่ยวได้ครับสองเท่าครับเกี่ยวได้เมื่อกี้ครับ
อ้าว
โอ้
กรรมการกรรมการอย่าเพิ่งมึนนะ
<laughs>
เดี๋ยวไม่มีเบียร์ไปเส้นไหว้นะ
อ๋อยังไม่ได้เส้นไหวอ่ะสองสกอร์สองสองครับผม อ๋อ อืม
ไม่มีครับไม่มีลูกหนักทางนี้ครับ แต่น้ำหนักไม่มีลูกหนัก น้อง
อย่างน้อศิลา
โต
อ่ะสกอร์ที่สองสองครับ
ใส่สิไหว้น้ำด้วยคนไง
อืม
ครับเสีย
เสียครับ
ก็จะไม่แย่งเลยนะ
สามสอง
อ่ะสกอร์ที่สองสามครับผม อ่า ตั้มได้ว่าไง
คนเดียว
โอ้
ทำไปก่อน
ลงครับผม
เอ๊ะ ทุกมองแข่งเราไม่เคยเตะแล้วก็สอง
อ่าสกอร์ที่สามต่อสองครับผม ชัดเสิร์ฟครับ สวย โอ้ล้นมาครับ
โอ้ยหัวพอดี
<laughs> อ่ะสกอร์ที่สี่ต่อสองครับ โอ้เปิดได้ครับลากเอง โอ้ออก <laughs> อ่ะห้า ต่อสองครับผม เออไล่เส้นแล้วครับ ยกแล้ว โอ้ข้ามหัวสวยมาก
ก็ได้แค่นั้นแหละธรรมชาติลูกหัวเว้ย
ใส่ต้องตัดแว่น
<laughs> อ่ะสกอร์สองต่อห้า โอ้อยู่ อืม
ลุยตัวของยานี่
<laughs> อ่ะสกอร์ที่ห้าต่อสองครับผม
ไปไป
อยู่ อืม โอ้เหยียบหัวดีครับผม อ่าสกอร์สองต่อห้าครับ อ่าตามเปิดได้ครับ ลาตีลาตี อยู่ โอ้โห
ยกคนเดียว
ไม่เล่นกับคนเก่งเล่นกับใครแล้วจะเล่นกับป๋าพิการทุกวันไม่ได้นะ
ห้าต่อสอง
ปล่อยไป
เปิดได้ครับ โอ้สิ ได้ครับผม ศิลาว่าไง โอ้ สกอร์ หกต่อสองครับผม อืม
ข้าวแล้วเนี่ยเร็วๆดิ หิวข้าว
<laughs>
เวลากินข้าวแล้ว
สองต่อหก โอ้อ่ะดีดี อ่ะ หกต่อสองอยู่ครับผม อ๋อ อืม เจนสองนะครับผม สองหกครับ อี โอ้ข้ามเขียวก็มาครับ โอ้ ได้อยู่ล้นครับผม
โอ้สามเลยเลย
กีฬาว่าไง เออแกดี นะสกอร์ขึ้นอีกเวทหนึ่งแล้วครับเจ็ดต่อสอง อยู่ อ้าวศิลา
เอ้ยมันตีอย่างนี้เอาตีโชว์น้อง
อ่ะสองต่อเจ็ด อืมอ่ะแก้ตัวได้ครับ อ่ะสกอร์เจ็ดต่อสอง ยู
พยายามมาตีก็ได้
อี
เออตรงนี้ จะเลี้ยงจะเลี้ยงเป๊ปซี่พอได้อยู่ถ้ามันแบบนี้นี่
อ่ะสกอร์เจ็ดต่อสอง อืมยังอยู่ครับ โอ้ทันแบ็กก็มาครับผม
<laughs> พอกดดันนี่ออกอาวุธใหญ่เลย
<laughs>
แต้มสูงเราต้องมาเล่นเองแล้ว
เออออกอาวุธใหญ่เลยดูดิ
อ่ะ สกอร์ที่สองต่อเจ็ดครับ อ๋อศิลา ศิลา
โอ้ยศิลาเห็นไหมเขาออกอาวุธแล้วเอาสู้สู้
เสียครับ โดนตัวครับผม อ่ะสกอร์ขึ้นมาแล้วครับอีกแต้มหนึ่งนะครับสามต่อเจ็ด อ๋อต่ำว่าไง โอ้
โอ้ศิลากวนหน้าดังเขาเรียกกวนหน้าดัง ดีมาก
กลัวหน้าดัง
กวนหน้าดัง
เจอลูกกลัวหน้าดังครับ
ถ้าไม่กวนหน้าดังนี่เสร็จเลย
เจ็ดต่อสาม โอ
โอ้ย
้ลูกน้ำตาเซียนนะครับผม
อันนี้ต้องให้ โอ้
อ่ะสกอร์ขึ้นลูกหนึ่งแล้วครับแปดต่อสาม อยู่ โอ้
เฮ้ย
โอ้นิดเดียว
โอ้โหทีเดียว
อืม สาม อ่าสามแปดแล้วครับ อ่าชัดเปิดได้ตั้มตั้งศิลาว่าไง เอ
เออ
อ
อย่างนี้ไม่ผิดหวัง ได้มา
อ่ะ
มีรถ
แปดต่อสาม โอ้เสิร์ฟมาดีครับ โอ้ซันแบ็กอืม
อัน ขับรถได้ไหม
ก็อ๋อขับรถ
แล้วขับรถมอเตอร์ไซค์อะไร ได้
อ๋อ
เอาเบียร์มารอไว้เลย
<laughs> นึกว่าอะไร <laughs> โอ้ดีหยอดไปข้าวครับโอ้
เอาเบียร์มารอไว้เลย
ก็สปอนเซอร์ใช่ไหมผม
water มัน supply
อ่ะ แปดต่อสาม อืมโอ้เสิร์ฟดี
เฮ้ยชัก เอออย่างนี้
อ่าสกอร์ขึ้นอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ
จ้ะ
เก้าต่อสามครับผม
ครับเขา จ่ายค่า tuition มาเยอะเลยต้องเฮ้ยเฮ้ย
สวย
โอ้โห โอ้ย โอ
อ้ืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสิร์ฟดีมันเสิร์ฟดี
<laughs> นั่นเลยเสียดายเจ็บคอน
อะไรปะ
อ่ะสามต่อเก้าครับ ได้อยู่ตั้มตั้งเอาศิลา
จับสิละ โอ้โห
อยู่ โอ้ เอา
อย่างนี้เอาไป
แก้ตัวครับผมเอาศิลาเอา
อย่างนี้เอาไป
แก้ตัวครับผมเอาศิลา
เอ
เออ
อต้องอย่างนี้ อย่างนี้แบบเราก็โค้ก ยี่สิบบาทไม่เสียดายเลยนี่โค้กยี่สิบบาท อะไรมึงโค้กยี่สิบบาทไม่เสียดายเลยนี่ โอ้กำไรกันทำ
เอามามา
นะ
โอ้ไม่ข้ามครับ
เด็กก็จะแบบเออ
เอา ศูนย์ ต่อสามแล้วนะครับอ่า ขึ้นมารอที่ศูนย์ต่อสาม
มาดีใจ
โอ้ เหยียดไล่มาที่ทางซ้ายโอ
โอ้โห้ เริ่มเหมือนไอ้อันแล้วอันมึงดู
<laughs> สันแบ็กก็มาแล้วนะฮะ
นะน้ำเงินน้ำเงินเอ้ยอันมึงดูน้ำเงินเริ่มตีเฉียงเงินมึงแล้ว
อืม โอ้ได้ อืม สี่ต่อสิบครับผม
สองลูกเองนะ เดล่า เดล่า
โอ้ อ่ะ
นี่ มันต้องชักดีสลานี่
อ่ะ สิบต่อสี่ครับผม อ่าเปิดได้ครับสวย อ่าเปิดได้ครับสวย อยู่อืมเสีย
น้ำเงินเล่นเองแล้วเชลซี เชลซี
อืม อ่าสี่ศูนย์อยู่ครับผม อ่าทางโน้นจะล็อกอยู่ไหมครับผม
สี
อาศิลาอาศิลา อยู
โอ้ยอยู่
่ อ๋อ อยู่อ้
โอ
ื
ยเชลซีเขาเล่นเองแล้วโอ้ย
มอ่าสกอร์ขึ้นมาเรื่อยนะครับ อ่า
โอ้ย
ขึ้นมาแต้มหนึ่งแล้วนะครับเป็นห้า ต่อศูนย์ครับผม
สี
อ๋อศิลา
สี
อ๋อศิลา
เออมึงต้องระเบิดนะแม่เฮ้ย
โอ้ อ่า
เออ
เราดูกันต่อไปนะครับผม อยู่กันยาวๆนะฮะ
ตั้งเตะตั้งเตะ
เนื่องจากเป็นแต้มล็อกครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ชัดเซอร์ครับ โอ้ได้ครับอ๋อศิลาแก้อาแก้
ได้อยู่ สีละเอา เอ
โอ
อเฮ้ย้
ได้ครับผม
ง่าย เอาสีละ
อาศิลาว่าไง
สี
อาศิลาว่าไง
สี เออ
เอ อสวย
กูเลี้ยงโคกยี่สิบบาท
โอ้โหโห
เออถ้ามึงเตะนี่กูโอ้โห
เอาจังได
เอา
หนึ่งห้านะครับอ่ะออกครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
อ่ะสกอร์ที่ ห้าต่อหนึ่งครับผม โอ้ศิลาตั้งเองครับเล่นเองครับเล่นเอง ลงครับผม
อย่างนี้ไอ้ศิลามันชอบเลยโดดตั้งโต๊ะ เออ
เปิดแล้วไม่ไปเปิดแล้วไม่ไป
อืม
เออมึงเอาชัวร์ไม่กิดชัวร์
อ่ะ match point ครับผมเล่นกันที่สองแต้มครับ
โอ
โอ้อ้อกครับผม
ยเบาๆ
อ่ะ
ได้อยู่
สงสัยจะรอดูราคาหรือเปล่าครับผม
เอ
นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
อ
<laughs> แต้มเดียวอะไรเกิดขึ้นได้ครับผม ห้าต่อหนึ่งครับโอ้
ไม่เป็นไร นิดเดียวนี่นี่อะไรเอา
อ่ะตั้มเสิร์ฟครับ เล่นกันที่ สิบเอ็ดต่อห้าครับ โอ้ ร้อยหลังเสิร์ฟครับโอเคเป็นอันว่า ทางตะกร้ออินดี้เป็นฝ่ายชนะไปแล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม